เดี๋ยวเรามาดูวิธีหาอาหารของ เจ้าตัวเห้ฮะนะ ว่าเขาหาอาหารกันยังไงในธรรมชาติ เขาก็จะเลาะริมตลิ่งนี่แหละนะ ก็ มุดหาอะไรกินไปเรื่อยๆนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เขาจะดำผุดดำว่ายอยู่แถวนี้แหละ หาอาหารกัน ตามริมตลิ่งนะมีพวกปลาพวก เอ่อ ปลาไหลนะ เขาจับปลาไหลได้นะฮะไม่ใช่ว่าจับไม่ได้ ต้อง แอบแอบเขานิดหนึ่งนะเขาก็จะ ระแวงคนเหมือนกัน นะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกลัวฮะถ้าเขารู้ว่าเขาได้รับการคุ้มครองแล้วสบายใจน่าดู นะ กฎหมายของ เมืองไทยฮะ ปีสองห้าสามห้า คุ้มครองสัตว์ป่าหรือว่าสัตว์สงวน ตัวเงินตัวทองน่าจะอยู่ลำดับประมาณสักที่สิบเก้าประมาณนั้น ก็ ใครที่ ทำร้ายหรือว่า ครอบครอง หรือว่า ซื้อขาย โดนนะ กฎหมายเล่นงานแน่นอน จับปรับ สี่หมื่น บาทหรือว่า จำคุก สี่ปี หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ นะก็ ตรงนี้ก็ต้องระวังนะ ใครที่ ชอบกินอะไรแปลกๆนะ ถ้าเขาจับได้ก็ต้องเสียเงินนะฮะนะ ซึ่งพวกนี้มันก็ มีมันก็ต้องมีประโยชน์ทั้งมี โทษด้วยนะ โทษก็คือ บางคนเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรเงี้ยเลี้ยงไก่ มันก็ มาลักขโมยกินนะแต่ถ้าอยู่ในแหล่งป่าธรรมชาติมันก็จะหากินปลาแบบนี้แหละ นี่แหละวิถีชีวิตของ ตัวเฮหรือว่าตัวเงินตัวทองฮะนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ